ดังดอกนี้สดใสเพิ่งทานตา ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร เข้าใจสักก่อน
สุดยอดครับสุดยอด
เอาสี่เพลงรวดนะครับเปิดฟอร์ สนุกไหมครับ
สุดยอดนะครับ
หากวันก็อย่าลืมผมเด้อ พันตำรวจโทดรจิตศรีโยหะมุกดาธนพงศ์นายกอบจมุกดาหารครับขอบคุณครับ
ครับให้เกียรติตบมือนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านนายกนะครับ
ท่านนายกองค์การบริหาร
ส่วนจังหวัดนะครับขอบคุณครับ สุดยอดนะครับ
ต่อไปนะครับ
ครับก็สู่บัตรเหมาต่อเนาะ
เป็นรอบเหมานะครับ
ตอนนี้เริ่มทยอยมาบัตรเหมาครับตอนนี้เริ่มหนาเนาะ
บัตรเหมาเริ่มทยอยมาแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ <laughs> สักครู่นะครับพอดีนางรำขาสั่นละ
สั่นสู้สั่น
สั่นสู้นะครับ อันนี้เหมากันมานะครับตอนนี้บัตรเหมาของเรากำลังทยอยมานะครับขอบพระคุณนะครับทุกท่านนะครับแขกผู้เกียรติทุกท่านท่านนายกนะครับท่านสจดำแล้วก็ น้องสจดำนะครับแล้วก็ทีมงานทุกท่านนะครับท่านรองนะครับให้เกียรติ
เปาโลด้วย ท่านชัชวาลคนซื่อนะครับ
ครับผม ก็ให้เกียรตินะครับในวันนี้นะครับงานบุญของเรานะครับทุกปี ทุกปีแกก็มาร่วมสนุกนะครับท่านนายกก็อย่างนี้ละ
ครับผม
ขึ้นเวทีทีไรนะไม่ค่อยอยากลงหรอกแกนะ <laughs> เพราะแกชอบเสียงเพลง
ใช่ใช่ครับ
<laughs> อันต่อไปนะครับเป็นรอบเหมานะครับรอบเหมาของ ซอลัม
ซอลัมนะครับ
เหมาแม่ห้างมหาเสน่ห์นะครับ
200 บาทครับ200 บาทครับ แล้วก็ยายแหลม
แม่ห้างน้อย
น้องอาร์มนะครับ200 บาท แล้วก็ครูแอนครับ100 บาทครับน้องเกอร์300 บาทนะครับ
รอบนี้800 บาท
จัดให้สองผลงานเพลง
ครับผม
แม่ห้างมาเสน่ห์ครับสาวแหล่บ้านอาสะแม่ห้างน้อยน้ำเนาะแมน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 เอาแหล่ก่อนแล้วจังห้างน้อย จะปล่อยทีละ2เพลงนะครับรอบนี้โอเคก็เลยครับผมเชิญครับเชิญชวนอีกกันแล้วกันครับ
สาวแหล่บ้านนานะครับ กับแม่ห้างน้อยนะครับจวดนะครับรอบเหมานะครับ สาวล้ำนะครับ ยายแหลม น้องอาร์มนะครับ น้องเต้นะครับ800 บาทนะครับสองรอบ
เจ้าแหล่เจ้าลานะพี่ มาพบคนงาม ชื่อสาวแหล่ โอ้ สาวแหล่บ้านนา ตาหวาน ได้พบน้องคืนนั้น สุขสำราญ พบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้ สาวแหล่บ้านนา เจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญ พร้อมเปล่งสี อ้ายขอฝากฮักน้อง ฝากไมตรี โปรดสงสารปราณี และเห็นใจ อ้ายหนีจากบ้านนา มาหาน้อง หวังประคองความฮักให้สดใส ย้านน้องคนดีบ่เห็นใจ หรือติว่ายากจน คนบ่มี เจ้าแหล่เจ้า อ้ายจะหาเงินทองมาขอแต่ง ค่าดองแพงอ้ายพร้อมจะไปขอ ขอน้องคนดี ตั้งตารอ น้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์ สาวแหล่บ้านหนองบกอยู่ไสน้อ เป็นเพลงดัง เพลงฮอต เพลงฮิตสำหรับเพลงนี้ก็แล้วกันครับ สาวแหล่บ้านนา ได้มาพบคนงาม ชื่อสาวแหล่ โอ้ สาวแหล่บ้านนา ตาหวาน ได้พบน้องคืนนั้น สุขสำราญ พบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้ สาวแหล่บ้านนา เจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญ พร้อมเปล่งสี อ้ายขอฝากฮักน้อง ฝากไมตรี โปรดสงสารปราณี และเห็นใจ อ้ายจากบ้านนา มาหาน้อง